สวัสดีวันหยุดค่ะทุกคนนะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะที่เข้ามา รับฟังสาระในวันนี้นะ วันนี้อาจารย์จินตนากิ่งแก้วค่ะ เจ้าของเพจ Adult Nursing Note ค่ะ เป็นเพจที่เกี่ยวกับความรู้ทางการพยาบาลเพื่อการนำไปใช้นะ อาจารย์เคยบอกในเพจว่าจะ นำสาระความรู้มาแบ่งปันเรื่องของ การพยาบาลผู้ป่วยเบาหวานที่มี ภาวะ DKA เนาะได้รับความสนใจจากนักศึกษาแล้วก็พยาบาลเป็นอย่างยิ่งเนาะวันนี้ก็เลยตั้งใจจะมาแบ่งปันความรู้เรื่องนี้แหละนะก็จะมาเล่าให้พวกเราฟังว่า พยาบาลเนาะเราจะมีแนวทางการดูแลคนไข้ที่มีภาวะ DKA อย่างไรนะ วันนี้ก็ จะใช้เวลาคุยกับพวกเราสักประมาณ น่าจะไม่เกิน 20 นาทีนะคะเพราะว่าถ้านานกว่านี้พวกเราอาจจะไม่มีสมาธิในการฟังแล้วก็ได้เนาะเพราะว่าบางคนไม่ชอบฟังอะไรนานๆเนาะก็เป็นว่าอาจารย์จะสรุปให้ก็แล้วกันค่ะก็เดี๋ยวติดตามนะคะ พวกเราเคยดูแลคนไข้ที่เป็นเบาหวานกันทุกคนใช่ไหมคะ เนาะทุกคนคงเคยมีประสบการณ์ในการดูแลคนไข้เบาหวานมาแล้วเนาะคนไข้เบาหวานเนี่ย มีเยอะมากเนาะในบ้านเราทีเนี้ย คนไข้ที่เป็นโรคเบาหวานทั่วไปเนี่ยเขาก็จะไม่ได้มาแอดมิทที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะถ้าเขาสามารถดูแลตัวเองได้ นะก็คือการ control blood sugar เนาะก็คือน้ำตาลในเลือดอยู่ในเกณฑ์ปกติที่ยอมรับได้ ทีนี้จะมีคนไข้บางคนเนี่ยที่เข้ามาโรงพยาบาลด้วย complication ก็คือภาวะแทรกซ้อนที่เราจะพูดกันวันนี้นะคะทีนี้ในการดูแลคนไข้ในโรงพยาบาล complication ที่วิตกกังวลสำหรับพยาบาลมากๆก็คือในเรื่องของ acute complication นะจากการที่พวกเราได้เรียนมาแล้วเราจะเห็นว่า complication ของผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยมีได้ทั้ง acute complication แล้วก็ chronic complication นะในวันนี้อาจารย์จะเน้นในเรื่องของ acute complication เนื่องจากว่าเป็นภาวะวิกฤตนะคะแล้วก็จำเป็นต้องได้รับการดูแลจากพวกเรานะในโรงพยาบาลจะไม่พูดถึงที่บ้านนะจะเป็นลักษณะของการดูแลคนไข้ที่มีภาวะวิกฤตในโรงพยาบาลนะคะทีนี้ภาวะวิกฤตเนี่ยมีอะไรบ้างในคนไข้เบาหวานนะคะอาจารย์จะเกริ่นให้ฟังโดยภาพรวมก่อนเนาะสิ่งที่เรากลัวเนาะในคนไข้เบาหวานเนี่ยเวลาเกิดภาวะวิกฤตมาอันที่หนึ่งเลยคือเรากลัวเรื่องของอะไรคะ Hypo ใช่ไหมคะ บางคนรู้แล้วนะคะ hypoglycemia นะคะ hypoglycemia เนี่ยก็คือเราเช็คจากอะไรเช็คจากอาการแสดงแล้วก็ดูเรื่องของ blood sugar ของคนไข้นะคะ blood sugar ที่ต่ำกว่า 70 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะคะตีเข้าข่ายเป็น hypoglycemia นะคะก็จะมีวิธีการแก้ไขต่างๆออกไปเนาะ ส่วน acute complication ข้อที่ 2 ที่น่ากลัวมากแล้วก็วันนี้อาจารย์จะมาเล่า นะแบ่งปันให้ฟังก็คือภาวะ DKA ใช่ไหมที่พวกเราอยากทราบนี่แหละ DKA ก็คือย่อมาจาก diabetic ketoacidosis นะคะซึ่งจะมีลักษณะเฉพาะว่าคนไข้คนไหนที่เข้าข่าย DKA ก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะแล้วก็ตัวที่3นะคะที่เป็น acute complication ที่น่ากลัวเหมือนกันก็คือน้ำตาลในเลือดสูงเหมือนกันกับ DKA นะคะเรียกว่า hyperglycemic hypo เขาเรียกว่าอะไร hyperglycemic hyperosmolar syndrome นะคะตัวย่อก็คือ HHS นั่นเองนะคะตัวนี้ก็คือเป็นภาวะวิกฤตจากน้ำตาลในเลือดสูงจนถึงขั้นโคม่า นะแต่วันนี้เนื่องจากว่าเวลามีน้อยอาจารย์ก็จะขอเล่าในเรื่องของ ภาวะ DKA ให้ฟังก็แล้วกันนะคะ ภาวะ DKA มักเกิดกับคนไข้กลุ่มไหนนะคะนี่เป็นคำถามนะอาจารย์อยากจะบอกว่า จริงๆเราจะทำความเข้าใจเรื่อง DKA เนี่ยว่าเกิดกับใครได้บ้างนะเบาหวานไทป์ไหนเนี่ยเราควรทำความเข้าใจในเรื่องของ การแบ่งประเภทของผู้ป่วยเบาหวานที่เจอเนาะ หลักๆเลยนะคะคนไข้เบาหวานเนี่ยก็แบ่งออกเป็นบางตำราบอกเป็น3กลุ่มบางตำราบอก4กลุ่มนะคะแต่ว่าวันนี้อาจารย์จะเน้น2กลุ่มนะคะก็คือคนไข้ DM Type 1 กับ DM Type 2 นะ DM Type 1 คือใครก็คือกลุ่มคนไข้ที่มักจะพบว่าน้ำตาลในเลือดสูงในเคสที่มีอายุน้อยนะ โดยทั่วไปจะใช้เกณฑ์ที่30ปีเนาะอายุน้อยกว่า30ปีแล้วก็คนไข้ที่เป็น Type 1เนี่ยจะพบว่า มีการทำลายของ beta cell ที่ตับอ่อนนะคะแล้วก็ เป็นคนที่รูปร่างไม่อ้วนนะคะแล้วก็พอถูกวินิจฉัยเสร็จแล้วเนี่ยจำเป็นจะต้องได้รับการ ให้อินซูลินนะคะหรือว่าฉีดยาอินซูลินเป็นการรักษานะส่วน DM Type 2เนี่ยจะเจอมากในประเทศไทยก็คือคนที่มีอายุค่อนข้างเยอะหน่อยก็คืออายุเยอะกว่า30ปี มีรูปร่างค่อนข้างอ้วนนะ คนไข้กลุ่มนี้เนี่ยจะรับประทานยา นะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดเนาะแล้วก็ พบว่าคนไข้กลุ่ม Type 2เนี่ยมีภาวะดื้อต่ออินซูลินนะบางครั้งเนี่ยการผลิตฮอร์โมนอินซูลินมีไม่เพียงพอนะคะอันนี้ก็คือ DM Type 1 แล้วก็ Type 2 นะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือภาวะ DM ที่เกิดจากการตั้งครรภ์นะอันนี้ก็คือระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยคนไข้จะมี โรคเบาหวานเกิดขึ้นเนาะแล้วก็พอคลอดก็ภาวะเบาหวานเนี่ยก็หายไปนะคะอันนี้จะไม่พูดถึงในวันนี้แล้วก็กลุ่มอื่นๆที่ไม่ระบุสาเหตุที่ชัดเจนนะคะอันนี้ก็คือความรู้เบื้องต้นในเรื่องของ ประเภทของคนไข้เบาหวานนะทีนี้เป็นคำถามที่ว่าแล้ว DKA เนี่ยเราพบได้ในกลุ่มไหนนะคะ อยากจะบอกว่า DKA พบได้ทั้ง Type 1 แล้วก็ Type 2 พอๆกันนะคะแต่ว่าจะมีความรุนแรงใน Type 1 มากกว่า นะคะซึ่งก็จะมีปัจจัย นำมาซึ่งภาวะ DKA แหละนะคะเช่นคนที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วนะคะควบคุมน้ำตาลในเลือดไม่ได้นะคะน้ำตาลขึ้นสูงนะคะน้ำตาลในเลือดสูงโดยที่เช่นมีภาวะติดเชื้อนะคะมีภาวะ injury หรือ trauma ในร่างกายในเคสที่ burn นะคะในเคสที่ ประสบอุบัติเหตุนะคะอันนี้ก็คือเป็นปัจจัยที่เป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดภาวะ DKA เกิดขึ้นนะคะตามประสบการณ์ที่อาจารย์เคยดูแลเคสมาเนี่ยจะพบว่า คนไข้ที่มีภาวะติดเชื้อเช่นคนไข้ sepsis นะคะมักจะมีปัญหาเรื่องของ DKA เกิดขึ้นบ่อยมากนะคะตรงนี้ก็จะมีแนวทางการดูแลรักษาเรื่องของภาวะติดเชื้อร่วมด้วยนะคะ นอกจากพวกเราจะทราบแนวทางการพยาบาลเนาะแล้วก็คำจำกัดความของโรคแล้วนะเรายังจะต้องทราบเรื่องเกณฑ์ด้วยนะคะเกณฑ์ของการวินิจฉัยคนไข้ที่เข้าข่าย DKA เนี่ยใช้เกณฑ์อะไรนะตามหลักวิชาการแล้วนะจะมีอยู่3 เกณฑ์ด้วยกันนะที่เข้าข่ายภาวะ DKA นะถ้านักศึกษาพยาบาลฟังอยู่สามารถจดได้นะคะตรงนี้นะอาจจะเจอในข้อสอบสภาการพยาบาลก็ได้นะเกณฑ์ของการวินิจฉัย DKA มีอยู่3 จุดด้วยกันนะคะจุดที่ 1 ก็คือคนไข้คนนั้นนะคะจะต้องมี blood sugar มากกว่า 250 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะคะก็คือมีภาวะ hyperglycemia นั่นเองเนาะ ข้อที่ 2 ก็คือคนไข้จะมีภาวะที่ร่างกายเป็นกรดนะคะร่างกายเป็นกรดเนี่ยเราดูจาก ผลเลือดนะผลเลือดของ arterial blood gas ค่ะว่ามีภาวะเป็นกรดหรือเปล่านะคะ ในเคส DKA เนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องของ metabolic acidosis ก็คือกรดจากการเผาผลาญนั่นเองนะคะเราก็จะดูที่ค่า pH เนาะ ที่เรียนมาแล้วใช่ไหมคะ pH เนี่ยจะพบว่าในเคสที่เป็น DKA ค่า pH ในเลือดแดงจะน้อยกว่า 7.3 นะคะค่าโซเดียมไบคาร์บอเนตจะน้อยกว่า 15 MEQ ต่อลิตรอันนี้เป็น choice ที่ 2 เป็นข้อที่ 2 นะคะส่วนข้อที่ 3 จะเจอในคนไข้ DKA ก็คือ คนไข้จะมีภาวะคีโตนในเลือดนะคะสามารถพบคีโตนในเลือดแล้วก็พบคีโตนได้ในปัสสาวะนะคะผลตรวจออกมาก็จะเป็น positive นะคะ positive ทั้งในเลือดแล้วก็ในปัสสาวะนะคะอันนี้ก็คือเกณฑ์ 3 ข้อของการวินิจฉัยภาวะ DKA นะก็ฝากให้พวกเราจำด้วยนะเพราะว่าบางครั้งเราดูแลคนไข้ไปเนี่ย เรายังไม่แม่นนะคะก็ถ้าพวกเราเข้าใจเรื่องของเกณฑ์การวินิจฉัยสำหรับนักศึกษาพยาบาลก็จะสามารถมีความรู้ความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ทีนี้ เราเข้าใจว่า คนไข้มีน้ำตาลในเลือดสูงแหละนะคะคนไข้มีคีโตนในเลือดแหละแล้วก็คนไข้มีภาวะกรดในร่างกายทีนี้การที่มีน้ำตาลในเลือดสูงการที่มี ภาวะกรดในร่างกายแล้วก็มีคีโตนคั่งอยู่ในเลือดเนี่ยค่ะ มันมาได้อย่างไรนะคะสิ่งนี้นี่เองที่เวลาที่อาจารย์ขึ้นนิเทศกับนักศึกษาพยาบาลมักจะยังตอบคำถามไม่ได้หมายความว่าไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันมีกลไกหรือพยาธิสภาพภายในเป็นอย่างไรนะคะในคลิปนี้เดี๋ยวอาจารย์เล่าให้ฟังนะคะ ในเรื่องของพยาธิสภาพนะของการเกิดภาวะ DKA เนาะโดยเฉพาะการมีคีโตนคั่งนะคะการมีน้ำตาลเลือดสูงว่าเป็นมาอย่างไรนะคะ ให้เราทำความเข้าใจอย่างนี้นะคะว่าในภาวะปกติของคนเราเนี่ยค่ะเราจะมีฮอร์โมนอยู่ตัวหนึ่งก็คือฮอร์โมนอินซูลินใช่ไหมคะ ฮอร์โมนอินซูลินเนี้ยเขาก็จะมีบทบาทในเรื่องของการควบคุมการผลิตกลูโคสที่ออกมาจากตับนะคะ กดการสลายไขมันเอาไว้นะคะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คนไข้ที่เป็น DKA เนี่ยค่ะเขามีภาวะขาดอินซูลินไปนะคะในขณะที่ขาดอินซูลินเองเนี่ย ในร่างกายของเขาเนี่ยก็จะมีฮอร์โมนที่ทำหน้าที่ต้านอินซูลินทำงานได้เก่งขึ้นว่างั้นเถอะนะคะฮอร์โมนที่ต้านอินซูลินเนี่ยก็คือฮอร์โมนกลูคากอนนะ คอร์ติซอลหรือว่าแคทโคลามีนนะคะซึ่งฮอร์โมนเหล่านี้นะคะจะส่งผลให้ ตับมีความสามารถในการสร้างกลูโคสได้มากขึ้น นอกจากสร้างกลูโคสได้มากขึ้นแล้วตับยัง สร้างกลูโคสจากการสลายโปรตีนแล้วก็ไขมัน นะคะทีนี้พอการสลายไขมันเกิดขึ้นนะคะก็จะกลายเป็นสารคีโตนนะคะเมื่อมีคีโตนในร่างกายนะคะในขณะเดียวกันก็จะเกิดกระบวนการทำให้ภาวะ ในร่างกายเนี่ยเป็นกรด นะคะทั้งคีโตนที่คั่งอยู่ในร่างกายทั้งร่างกายมีภาวะเป็นกรดนี่เองนะคะจะส่งผลให้ภาวะน้ำตาลในเลือดที่สูงอยู่แล้วนะคะมี ความรุนแรงมากขึ้นก็คือ blood sugar จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะเมื่อ blood sugar เพิ่มมากขึ้นนะทีนี้ร่างกายของคนเราก็จะพยายามที่จะปรับตัวนะคะก็ด้วยการเป็นไงคะ ขับ น้ำตาลที่เป็นส่วนเกินเนี่ยค่ะออกนอกร่างกายนะคะการขับเนี่ยก็จะใช้ในเรื่องของไตทำงานละนะคะด้วยการขับน้ำตาลออกทางปัสสาวะนะคะเราจะเห็นว่าคนไข้ที่มี DKA เขาจะมี อาการลักษณะเช่นปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะจำนวนมาก นะคะเมื่อปัสสาวะบ่อยแล้วก็ปัสสาวะมากทำให้ร่างกายเป็นไงคะ ปริมาตรเลือดในร่างกายลดลง นะคะปัสสาวะบ่อยๆก็สูญเสียอิเล็กโทรไลต์นะคะโดยเฉพาะโซเดียมกับโพแทสเซียมก็จะสูญเสียกับปัสสาวะไปด้วย นะคะเหล่านี้จะทำให้คนไข้ เป็นไงคะเลือดไปเลี้ยงที่ไตได้ไม่ดีพอนะพอเลือดไปเลี้ยงที่ไตไม่ได้ไตขาดเลือดพอไตขาดเลือดยิ่งส่งเสริมให้ภาวะคีโตนในร่างกายที่มีมากอยู่แล้วเกิดภาวะคีโตนคั่ง นะเราจะมองภาพออกแล้วว่าพอเกิดคีโตนคั่งเกิดขึ้น นะคะเราก็จะพบว่าอ๋อร่างกายเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆระบบเลยนะคะการเปลี่ยนแปลงของร่างกายจากภาวะคีโตนคั่งนะคะ เช่น หัวใจเต้นผิดจังหวะ นะคะเช่นการหายใจที่หอบลึกนะคะที่เราเรียกว่า Kussmaul respiration เนาะแล้วก็คนไข้อาจจะมี BP drop ใช่ไหมคะเนาะเนื่องจากการไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ไม่ดีพอระบบไหลเวียนก็มีปัญหานะคะอันนี้ก็เป็น ผลกระทบที่เกิดจากภาวะคีโตนคั่งแล้วก็ภาวะเลือดเป็นกรดซึ่งเป็นอันตรายมากเนาะทีนี้ถ้าพยาบาลมีความเข้าใจอย่างนี้แล้วเนี่ยค่ะก็จะสามารถ ให้การดูแลนะควบคู่ไปกับแผนการรักษาของแพทย์ได้ดียิ่งขึ้นเนาะซึ่งแผนการรักษาเนี่ยก็จะมีหลายๆรูปแบบซึ่งก็เดี๋ยวอาจารย์จะสรุปให้ฟังสักประมาณ 2-3 แนวทางนะคะที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะคะ ในส่วนของแผนการรักษา เนาะแผนการรักษาเนี่ยเราก็ จำเป็นจะต้องเข้าใจเช่นเดียวกันเนาะ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ถูกวินิจฉัยว่ามีภาวะ DKA นะแผนการรักษาโดยทั่วไปก็จะมีอยู่ประมาณ4ข้อนะคะ ข้อแรกเนาะแผนการรักษาเนาะข้อแรกเลยก็คือเนื่องจากว่าคนไข้ของเราเนี่ยเขามีภาวะ วอลุ่มในร่างกายต่ำแล้วก็มีภาวะขาดน้ำนะภาวะ dehydrate นี่แหละนะคะจำเป็นจะต้องได้รับการ ให้สารน้ำชดเชยนะคะข้อที่1เลยเนี่ย แพทย์ก็จะพิจารณาให้สารน้ำชดเชยนะคะสารน้ำที่ให้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม isotonic saline นะคะที่ใช้อยู่ในโรงพยาบาลก็จะเป็นการให้ IV เนาะการให้ IV ชนิดที่เป็น 0.9% โซเดียมคลอไรด์นะคะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยในชั่วโมงแรกจำเป็นต้องรีบให้เร่งด่วนนะคะหมายความว่าคนไข้เนี่ยควรจะได้รับ IV fluid เนี่ยประมาณ 1-1.5 ลิตรในชั่วโมงแรกนะคะอันนี้พยาบาลจะต้องไวด้วยนะคะเนาะเมื่อเจอคนไข้ DKA ต้องรีบให้ IV ตามแผนการรักษาเลยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะให้โดยเร็วนะคะเพื่อให้ได้ประมาณ 1-1.5 ลิตรนะคะในชั่วโมงแรกนะคะ ตัวที่2นะคะเนาะเมื่อเราให้โซเดียมคลอไรด์ให้กับคนไข้เนาะอาจารย์ลืมบอกไปว่าเราให้โซเดียมคลอไรด์เพื่ออะไรนะโซเดียมคลอไรด์ก็คือเราให้ IV 0.9% โซเดียมคลอไรด์ให้กับคนไข้ เราคาดหวังว่าภาวะคีโตนในเลือดจะลดลง ลดภาวะความเป็นกรดของเลือดลงได้นะ อันนี้ก็จะช่วยได้นะคะระดับน้ำตาลในเลือดของคนไข้ในระหว่างที่ให้ IV เนี่ยนะคะ เราจะต้องมีการ recheck ทุก 1 ชั่วโมงด้วยนะคะ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ ค่า น้ำตาลในเลือดของคนไข้หรือว่า เราเจาะ DTX นี่แหละเอาง่ายที่สุดเลยนะคะ เราเจาะ DTX เนี่ยถ้า ได้ประมาณ 200 ถึง 250 นะคะ โดยทั่วไปแพทย์ผู้รักษาเนี่ยจะเปลี่ยนนะคะ จะเปลี่ยน IV นะคะ อาจจะเป็น IV จะเป็น 10%หรือว่า 5% เด็กโตสก็ได้นะคะ ซึ่งเราก็ดูตามแผนการรักษาอีกทีหนึ่งนะคะ ในขณะนี้บทบาทของ nurse ก็คือเราก็จะต้องมอนิเตอร์ในเรื่องของ คีโตนในเลือดนะคะมอนิเตอร์เรื่องของ น้ำตาลในเลือด แล้วก็ vital sign นะ vital sign นี่จะถี่หน่อยนะคะ ในช่วงที่เรากำลังให้ IV คนไข้ หรือว่าช่วงที่เริ่มการรักษาในชั่วโมงแรกเนี่ยควรจะถี่ vital sign เนี่ยควรทุก 15 นาทีนะคะไปก่อนนะจนกว่าคนไข้จะดีขึ้นนะคะ อันนี้เราต้องตามเรื่องของ blood sugar นะ อย่าลืมเรื่อง blood sugar เป็นหลักนะคะ ทีนี้ประเด็นที่2นะคะ choice ที่ 2 ต่อมา step ต่อมานะคะ ก็คือเราจะรู้ว่าคนไข้เหล่านี้เขามีความเสี่ยงอยู่แล้วนะคะ ที่จะมีภาวะ hypo K เนาะก็คือมีภาวะโพแทสเซียมในร่างกายต่ำทีนี้คุณหมอมักจะดูค่าโพแทสเซียมนะคะให้อยู่ใน range มาตรฐานนะคะ ถ้าเคสไหนมีภาวะโพแทสเซียมต่ำนะคะ ก็มักจะให้ add KCl ใน IV นะคะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณหมอจะเลือกเป็นให้ add ใน 0.9 โซเดียมคลอไรด์ก็ได้นะคะ เราก็ดูแลให้ผู้ป่วยได้รับ IV บวก KCl ตามแผนการรักษานะคะ โดยทั่วไปอาจจะเริ่มที่ 20 นะคะ MEQ ก็ได้นะคะ หรือว่า 40 MEQ เนี้ยก็ตามแผนการรักษาขึ้นอยู่กับผลแลบของโพแทสเซียมของคนไข้ด้วยนะตอนนั้นนะคะ อย่าลืมนะคะว่าโพแทสเซียมนี้เราทราบอยู่แล้วเนาะไม่สามารถให้ push ได้นะคะ ต้องให้ผ่าน IV drip เท่านั้นนะคะ เนื่องจากเป็นอันตรายต่อ คนไข้อาจจะ arrest ได้นะคะ จากการที่ให้ยาผิดพลาดนะคะ ก็ฝากพวกเราไปดูเรื่องของการบริหารยาด้วยเนาะโดยเฉพาะยา KCl ซึ่งเป็นยาที่มีความเสี่ยงสูงเลยนะคะ ต่อมานะคะ เพื่อลดระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงนะในคนไข้ DKA เนี่ยค่ะคุณหมอก็จะพิจารณาให้เป็น อินซูลินนะคะที่ออกฤทธิ์เร็วเนาะอินซูลินที่ออกฤทธิ์เร็วที่ใช้ก็คือจะเป็น regular insulin หรือว่า RI นะคะ คุณหมอบางท่านก็อาจจะให้เป็น IV drip คือ RI บวก IV drip คือเป็น continue drip นะคะ คุณหมอบางท่านอาจจะเลือกให้เป็น RI 10 unit push vein ไปก่อน แล้วก็ตามด้วย drip นะคะ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับแผนการรักษาเนาะ หน้าที่ของเราก็คือเราบริหารยานะ บริหารยาที่เกี่ยวข้องก็คืออินซูลินนี่แหละ นะคะ แล้วในขณะเดียวกันในขณะที่รักษาคนไข้เราก็จะเช็ค vital sign แล้วก็เช็ค DTX ไปด้วยนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ DTX ดีนะคะ น้อยกว่า 200 นะคะ คุณหมออาจจะต้องพิจารณา เขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนแนวทางการให้อินซูลิน regular อินซูลินอาจจะเปลี่ยนเป็น subcutaneous ก็ได้เหมือนที่เราฉีดยาให้คนไข้ทั่วไปก็ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เราก็ดูแผนการรักษาอีกครั้งหนึ่งนะคะจุดนี้นี่เองนะคะพยาบาลจะมีความสำคัญมากก็คือเรื่องของอะไรคะการดูแลเรื่องของการให้สารน้ำตามแผนการรักษาใช่ไหมคะการบริหารยาที่มีความเสี่ยงสูงทั้ง KCl แล้วก็การฉีดอินซูลินหรือว่าการให้อินซูลินแล้วก็การเฝ้าระวังภาวะแทรกซ้อนระหว่างที่ได้อินซูลินด้วยนะคะโดยเฉพาะอาจจะมีปัญหาเรื่องของ hypoglycemia ก็เป็นได้ นะคะตรงนี้ในภาวะที่เลือดเป็นกรดนะคะเนื่องจากคนไข้ DKA จะมีภาวะเลือดเป็นกรดนะคะคุณหมอบางท่านอาจจะพิจารณาให้ เขาเรียกว่าอะไรให้ไบคาร์บอเนต นะคะเพื่อจะแก้ภาวะเลือดเป็นกรดด้วยนะคะซึ่งตรงนี้ก็ เท่าที่อาจารย์เคยดูแลคนไข้มาก็ การให้โซเดียมไบคาร์บอเนตก็อาจจะไม่จำเป็นในคนไข้ทุกรายนะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยระดับน้ำตาลในเลือดของคนไข้ดีขึ้นแล้วนะคะตั้งแต่ชั่วโมงแรกนะคะตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ คนไข้จะได้รับการรักษาเมื่อถูกวินิจฉัยเป็นภาวะ DKA ในโรงพยาบาล นะคะซึ่งตรงนี้พยาบาลก็จะต้องมอนิเตอร์คนไข้ตลอดเลยนะคะเราจึงสำคัญมากนะคะสิ่งที่ต้องมอนิเตอร์ในระหว่างที่เราดูแลคนไข้นะคะโดยเฉพาะ1ชั่วโมงแรกนะคะอาจารย์ย้ำอีกนิดนึงก็คือเรื่องของ vital sign นะการเช็ค vital sign ทุก15นาทีนะคะจนกว่าจะ stable เราค่อยเปลี่ยนเป็น1ชั่วโมงนะคะการเช็ค DTX ทุก1ชั่วโมงนะคะการเช็คคีโตนในเลือดทุก1ชั่วโมงนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูตามแผนการรักษาของแพทย์ด้วยนะคะตรงนี้พอคนไข้ถูก รักษาผ่านไปเนาะเราจะรู้ได้อย่างไรว่าคนไข้พ้นจากภาวะ DKA แล้ว สงสัยไหมคะ เนาะคนไข้ที่พ้นจากภาวะ DKA แล้วนะคะเราสามารถดูได้นะ1ดูจากอาการของคนไข้เช่นคนไข้ไม่มีปัญหาเรื่องของ คลื่นไส้อาเจียนใช่ไหมไม่ซึมนะคะคนไข้เริ่มตอบสนองดีนะคะในบางเคสที่เป็นมากๆนะน้ำตาลสูงมากๆก็จะมีอาการซึมได้คือเขาเรียกว่า conscious ดีขึ้นไม่มีคลื่นไส้อาเจียนนะคะ vital sign ดีนะคะผลตรวจแลบเป็นที่น่าพอใจนะคะผลตรวจแลบเป็นที่น่าพอใจก็คืออะไรคะผล blood sugar ของคนไข้จะต้องน้อยกว่า250นะคะค่า arterial blood gas ดีก็คือไม่มีภาวะเลือดเป็นกรดนั่นเองก็คือภาวะอะไรคะ ดู pH นะ pH จะต้องมากกว่า 7.3 เนาะแล้วก็ค่า ไบคาร์บอเนตนะคะจะต้องมากกว่า 18 MEQ ต่อลิตรนะคะอันนี้ก็คือเป็นผลเลือดเนาะฉะนั้นสรุปแล้วก็คือเราอยากรู้ว่าคนไข้หายจากภาวะ DKA ไหม 1 ดูจากอาการของคนไข้ที่แสดงนะคะ 2 ดูจากค่าน้ำตาลในเลือด 3 ดูจากค่าความเป็นกรดในเลือดจาก arterial blood gas นั่นเองนะคะตรงนี้ก็ถ้าเราให้การดูแลอย่างทันท่วงทีเนาะแล้วก็เป็นไปตามแผนการรักษาแล้วเรามีความระแวดระวังในการป้องกัน ภาวะแทรกซ้อนที่แบบ DKA จะเกิดขึ้นซ้ำได้นะคะ ไม่ใช่บางคนแล้วแบบไม่สามารถเกิดซ้ำได้ ซึ่งจริงๆเกิดได้หนึ่งครั้ง แล้วก็ครั้งต่อไปก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ ถ้ามีปัจจัยเข้ามากระตุ้นนะคะ ตรงนี้เราจึงมีบทบาทสำคัญมากเนาะในเรื่องของการดูแลคนไข้ที่มี DKA นะคะ เมื่อเราดูแลคนไข้จนคนไข้ปลอดภัยแล้วเนาะ ทีเนี้ย เรายังจะต้อง ทำบทบาทของเรา ให้ดียิ่งขึ้นเนาะ บทบาทของพยาบาลเนี่ยในการดูแลคนไข้ DKA นะ อาจารย์จะสรุปให้นะสำหรับนักศึกษาพยาบาลเนาะเพื่อที่จะวิเคราะห์เนาะเวลาเจอเคสเนี่ยก็จะวิเคราะห์ได้เนาะจากที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วว่า แผนการรักษาเป็นอย่างไรนะพอรักษาคนไข้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องให้การพยาบาลนะอยู่ตลอดนะในคนไข้ที่ในความดูแลของเรานะสรุปแล้วก็คือพวกเราเนี่ยที่เป็นพยาบาลเนี่ยในคนไข้ที่มีภาวะ DKA เราก็จะเริ่มตั้งแต่การประเมินใช่ไหมคะ การประเมินภาวะสุขภาพนะอย่าลืมเนาะเป็น nursing process ข้อแรกเลยนะคะ เราก็ประเมินคนไข้นะจากอาการแสดงผลแลบ นะคะ โดยเฉพาะผล blood sugar เนาะที่มากกว่า 250 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ อันนี้ทราบเนาะแล้วก็ดูผลแลบที่เกี่ยวข้อง เช่นผลแลบ arterial blood gas ใช่ไหมคะ ที่มีภาวะเลือดเป็นกรด แล้วก็ผลคีโตนในเลือด หรือว่าคีโตนในปัสสาวะที่เจอเนาะที่เป็น positive นั่นเองนะคะ เวลาเราประเมินร่างกายคนไข้นะคะ เวลาเราตรวจร่างกายเราจะพบว่าคนไข้กลุ่มที่เป็น DKA นะ อย่าลืมว่าคนไข้กลุ่มนี้จะมีภาวะ dehydration ก็คือมีภาวะขาดน้ำนะ ฉะนั้นอาการที่เราจะเจอในคนไข้ขาดน้ำก็คือเช่น คนไข้มีปากแห้งใช่ไหมคะ มีกระหายน้ำ มีคอแห้ง แล้วก็มีผิวที่ไม่เต่งตึงนะคะ แล้วก็คนไข้กลุ่มนี้ยังจะบอกเราว่าเขามีปัญหาเรื่องของการปัสสาวะบ่อย แล้วก็ปัสสาวะมากนะคะ จึงเป็นเหตุทำให้มีภาวะขาดน้ำนะคะ vital sign เนี่ยเราก็ต้องดูเนาะว่าคนไข้มีภาวะช็อกไหมนะคะ เนื่องจากว่าคนไข้กลุ่มนี้เวลาที่ขาดน้ำแล้วก็ปัสสาวะมากๆ อาจจะมีปัญหาเรื่องของ volume นะคะในเลือดเนี่ยลดน้อยลงนะคะ จะทำให้เกิดภาวะช็อกได้นะเราก็ดูได้จากว่าคนไข้มี BP drop ไหมนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็สังเกตอาการคนไข้นะคะว่าคนไข้เนี่ย มีหายใจที่ผิดปกติไหมนะคะ เช่นคนไข้ที่พบใน DKA ก็คือมี Kussmaul respiration แล้วก็มี ลมหายใจ เหมือนมีกลิ่นผลไม้อะไรเงี้ย ถ้าตามตำราเขียนไว้นะคะเนาะจากนั้นในคนไข้บางรายที่เขามี เหตุชักนำทำให้เกิด DKA เช่นคนไข้มีการติดเชื้อในร่างกาย ฉะนั้นเราก็จะต้องดูว่าไซน์ของการติดเชื้อในร่างกายเนี่ย คนไข้มี การติดเชื้อที่ส่วนไหน เช่นบางรายอาจจะมี pneumonia ใช่ไหมคะบางรายอาจจะมีติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะเป็นต้น ซึ่งตรงนี้แผนการรักษาก็จะรักษาเรื่องของการติดเชื้อ แล้วก็ควบคู่ไปกับภาวะ DKA ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนของการประเมินที่พวกเราจะต้องทำความเข้าใจเนาะว่าคนไข้มีอาการลักษณะแบบไหนมานะคะ เสร็จแล้วการป้องกันการกลับเป็นซ้ำเนี่ยค่ะอาจารย์ฝากเน้นนะเนื่องจากคนไข้ DKA เนี่ยเวลาที่เราดูแลเขาให้พ้นภาวะ DKA ไปแล้วเขาอาจจะกลับมาเป็นซ้ำได้ เป็นซ้ำตอนไหนเขาอาจจะกลับไปที่บ้านแล้วก็เกิดปัญหาที่บ้านก็ได้ ฉะนั้นสิ่งที่เราควรให้ความรู้กับคนไข้นะก็คือเราจะต้องให้เขารู้จักสังเกตตัวเองนะคะ เช่น อาการที่ผิดปกติเช่นมีไข้ไหม นะคะ เมื่อไหร่ที่มีไข้เกิน 38 องศานะคะ แล้วก็ มีปัญหาคลื่นไส้อาเจียนนะคะ มีการเจาะน้ำตาลในเลือดที่สูงมากกว่า 250 นะคะ ซึ่งคนไข้บางคนเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องเจาะ DTX ที่ปลายนิ้วไว้มอนิเตอร์ตัวเองที่บ้าน อันนี้ก็เป็นข้อดีนะคะ ซึ่งบางรายอาจจะมีปัญหาเรื่องระบบการหายใจนะ อาจจะมีหายใจลำบาก หายใจหอบลึกนะคะ ตรงนี้เราควรให้ข้อมูลคนไข้ค่ะว่า ถ้าเจอลักษณะอาการแบบนี้ควรมาพบแพทย์นะคะ ซึ่งปกติแล้วคนไข้ DM เนี่ยค่ะเขาจะมีตารางการพบแพทย์ตามนัดอยู่แล้ว แต่เมื่อไหร่ถ้ามีอาการเหล่านี้ให้มาก่อนนัดได้นะคะ ตรงนี้อาจารย์ฝากไว้ว่าเวลาเราสอนคนไข้ให้เราสอนในลักษณะของการใส่ข้อมูลที่มีการเฝ้าระวังภาวะน้ำตาลในเลือดสูงนะคะ โดยเฉพาะถ้าสูงเกิน 250 เนี่ยเราก็จะกลัวในเรื่องของภาวะ DKA ฉะนั้นการให้ความรู้ของคนไข้ที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ให้เขาเข้าใจเนี่ยจึงเป็นการป้องกันการเกิด DKA ได้เป็นอย่างดีนะคะ อีกประเด็นหนึ่งสำหรับบทบาทของ nurse ก็คือการบริหารอินซูลินนะคะ การให้อินซูลินเราก็ให้ตามแผนการรักษา แต่ว่าก็จะมีเทคนิคการให้ ที่ถูกต้องด้วยนะคะ เช่นในระหว่างที่อยู่โรงพยาบาลนะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าคนไข้อยู่ในระหว่างการรักษา DKA อยู่นะคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คนไข้กำลัง drip RI กับ IV อยู่นะคะ ถ้าคุณหมอจะเปลี่ยนนะคะมาเป็นการให้ฉีดแบบ sub-Q นะคะ ก็มักจะให้ ฉีด sub-Q สักประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ก่อนที่จะหยุด นะก่อนที่จะหยุดการให้ RI บวก IV drip เนี่ยค่ะเพื่อเป็นการป้องกันภาวะ DKA ไม่ให้เกิดซ้ำ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการการรักษาที่ควบคู่ไปกับการพยาบาลด้วยนะ ฉะนั้นเราก็จึงทำความเข้าใจในเรื่องของการบริหารยาด้วยนะคะ โดยเฉพาะอินซูลิน นะคะ ทีนี้พอมาถึงตรงนี้เป็นไงคะ นะคนที่ฟังมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยมีความเข้าใจมากขึ้นไหมคะว่าคนไข้ DKA เนี่ยนะตั้งแต่อาจารย์เล่ามาให้ฟังตั้งแต่ต้นแล้วแหละตั้งแต่อาการนะคะการวินิจฉัยแล้วก็การรักษาการพยาบาลเนาะ ก็หวังว่าการให้ข้อมูลของอาจารย์วันนี้น่าจะครอบคลุมนะในสิ่งที่พวกเราควรจะทราบนะคะก็คาดว่าน่าจะมีประโยชน์นะแล้วก็ เดี๋ยวจะไม่ให้เวลามันล่วงเลยเกินไปนะ ถ้าพวกเราคิดว่ามีประโยชน์ก็แชร์ได้นะคะไม่ว่ากันเนาะ ถ้ามีข้อสงสัยเนาะอาจารย์คิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วสำหรับการให้ความรู้ในวันนี้นะคะถ้ามีข้อสงสัยก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาได้แล้วก็ถามเข้ามาในเพจก็ได้ค่ะถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็แชร์ให้เพื่อนๆได้รู้ด้วยนะคะสำหรับนักศึกษาพยาบาลเนาะ คิดว่าวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้เนาะขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้นะคะฟังซ้ำได้นะ สวัสดีจ้า